สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเจอหน้าจอนะคะสําหรับตอนนี้หญิงเจอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบรังสิตค่ะคุณผู้ชมหญิงเจอเนี่ยได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดหลักสูตรใหม่นะคะสาขาวิชาศิลปะและเทคโนโลยีการประกอบอาหารค่ะว่าแต่วิชานี้จะน่าสนใจยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์พูดถึงวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้สักนิดนึงค่ะอย่างแรกเลยก็เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจว่าประเทศเราจะเป็นศูนย์กลางอาหารของโลกแล้วก็ใช้อาหารไทยเป็นหลักแต่เราเนี่ยขาดแนแรงงานเพราะครัวแม่ครัวฝีมือเราก็เลยมาคิดกันว่าเอ๊ะเราน่าจะต้องเปิดหลักสูตรที่มีความครอบคลุมทั้งเชิงลึกแล้วก็เชิงกว้างเกี่ยวกับด้านการประกอบอาหาราอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์ของปริญญาที่เราเรียกว่าอาชีวศึกษาอาจฉรยะแล้วหลักสูตรนี้ของที่นี่เนี่ อย่ังไรบ้างคะอาจารย์คะอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าเราจะดูชื่อปริญญาก่อนเลยเนี่ยเราจะใช้ว่าเทคโนโลยีบัณฑิตเป็นปริญญาที่เป็นการบูรณาการของศาสตร์หลายศายสตร์นะครับในที่นี้ก็คือจะมีวิทยาศาสตร์อาหารนะครับสังคมศาสตร์อาหาระนะครรวมถึงการพวกการบริหารจัดการการบริการภาษาต่างประเทศคือเราเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงงานฝีมือที่สามารถเคลื่อนย,าย,าย,อย้ายได้อย่างเสรีในประชาคม,อ,มอาเซียนที่มีการเซ็นกรอบ ความเข้าใจร่วมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่มีสีมือจริงๆก็สามารถที่จะมีโอกาสทางอาชีพมากมายไม่จํากัดต้องรีบขอใบสมัครอาจารย์ไปรงเกาะว่างแล้วนะคะ,คะโอเคถ้าไงวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ